พระธาตุพนม ศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ์แห่งอีสาน พระบรมธาตุที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองทางพุทธศาสนาของนครพนมมาแต่โบราณกาล สร้างขึ้นเมื่อต้นพุทธกาลประมาณพศแปด ในสมัยอาณาจักรศรีโคตบูรณ์เจริญรุ่งเรือง ประดิษฐานอยู่บนภูกำพร้า ตั้งตระหง่านอยู่ริมฝั่งโขง เป็นสถานที่ครั้งหนึ่ง พุทธองค์เคยเสด็จมาโปรดสัตว์น้อยใหญ่ ตามตำนานอุรังคธาตุกล่าวถึง พระมหากัสสปะ และพระอรหันต์ห้าร้อยองค์ ได้นำพระอุรังคธาตุกระดูกส่วนหน้าอกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาจากชมพูทวีป และท้าวพระยาผู้ครองนครทั้งห้า เป็นประธานในการสร้างที่ประดิษฐานพระอุรังคธาตุอันเป็นที่ตั้งของพระธาตุพนมในปัจจุบัน องค์พระธาตุพนมได้รับการปฏิสังขรณ์หลายครั้ง จนเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พระศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เวลา สิบเก้าจุดสามเก้า น.พระธาตุพนมได้ล้มทลายลงทั้งองค์ เนื่องจากความเก่าแก่ขององค์พระธาตุและภัยพิบัติจากการเกิดฝนตกพายุพัดแรงติดต่อกันหลายวัน ประชาชนได้รวมบริจาคทุนทรัพย์ และรัฐบาลได้ก่อสร้างองค์พระธาตุขึ้นใหม่ สร้างครอบฐานพระธาตุองค์เต็ม โดยรักษารูปแบบเต็ม ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พระศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นอกจากพระบรมสารีริกธาตุที่บรรจุในองค์พระธาตุแล้ว ยังมีของมีค่ามากมายนับหมื่นชิ้น พุทธศาสนิกชนที่ได้มาเยี่ยมเยียนจากทั่วสารทิศ ทั้งสองฝั่งแม่น้ำโขง ได้สืบต่อความเชื่อกันมาจากบรรพบุรุษ ว่ากันว่าหากใครได้มานมัสการพระธาตุครบเจ็ดครั้ง จะถือว่าเป็นลูกพระธาตุ เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต หรือแม้แต่การได้มากราบพระธาตุพนมครั้งครั้ง ที่ถือเป็นอานิสงส์ผลบุญยิ่งนัก พระธาตุพนม เป็นพระธาตุประจำปีเกิดแห่งเดียวบนแผ่นดินที่ราบสูง และยังเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ เนื่องด้วยตามตำนานบริเวณที่ตั้งของพระธาตุพนมในอดีต เป็นสถานที่พระพุทธเจ้าได้ขึ้นมาหมุนและมองลงไปรอบๆ ก่อนจะประกาศก้องว่า พื้นที่ทั่วบริเวณนี้จะเป็นที่สืบทอด และเป็นจุดเริ่มต้นพระพุทธศาสนา เสมือนกับวันอาทิตย์ เป็นวันเริ่มต้นของวันอื่นในสัปดาห์ ทั้งตั้งพันไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเป็นทิศประจำของพระราหุล และยังเป็นองค์เจดีย์ใหญ่ที่สุดในแผ่นดินอีสาน ซึ่งสอดคล้องกับลักษณะของเทวดาประจำวันอาทิตย์ ที่มีพละกำลังที่ยิ่งใหญ่ และเป็นที่หนึ่งเหนือผู้อื่น